มาพี่น้อง ลาบปลาปาก นี่ โอ้ มันคือติงแท้ สับแล้วพี่น้อง นี่ก้างมัน หัวมันพี่น้อง นี่ต้มสุก ตัวใหญ่ๆ เลย 2 ตัวโล อันนี้รวนพี่น้อง เอิ้นว่าขั่วรวนเนาะ มันสุก ประมาณนี้ครับ โอ้ หม้อคือชิ่งแท้ ตักน้ำซุปมันใส่ครับ ขั่วตักน้ำซุปมันใส่ น้ำปลาแดกครับ ขั่วครับ ฝนส่งสิมา นี่ เนื้อเด้งๆ เลย ปลาธรรมชาติครับ สับให้มันละเอียดแหน่จักหน่อย ก้างมันบ่ต้องเอาพี่น้อง มันสับยาก ขั่วให้สุกเลยครับ สุกแบบสุกมากหรือว่าสุกแบบสุกหวานๆ ก็แล้วแต่ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับ จัดเลย เรื่อง บางคนเพิ่นก็ลวกแบบลวกส่ำก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ได้พี่น้อง บ่มีผิด ปลาธรรมชาติ เนื้อหวาน ประมาณนี้ เอา เดี๋ยวไปปรุงกันครับ ขั่วจักคราว นี่พี่น้อง ใกล้สิได้แล้ว ปรุงเลยพี่น้อง ปล่อยไว้ให้มันเย็นสักครู่แล้วครับ หอมแดง ผักกะแยะ ผักหอมเปรย์ ใส่ลงไปพี่น้อง บักนาวอยู่ใกล้ ใส่บักนาวก่อน เฮ็ดกินง่ายๆ ครับ ใส่ปลาแดกจักหน่อย ปลาแดกขวดสุกมาแล้วพี่น้อง บ่ใส่หลายมันเค็ม แนวมันเค็ม ของกิน ตามด้วยพระเยซู พระเยซูอยู่ใกล้ ใส่พระเยซูก่อน นี่ ข้าวคั่วครับ พริก ใส่พอกินได้พี่น้อง ประมาณนี้เลยครับ พริกหน่วยก็ใส่ไป ถ้ามัก ง่ายๆ พี่น้อง เฮ็ดง่ายแฮง ฟักยากแหน่จักหน่อย ขั้นตอนการฟัก คันฟักแล้วนะ โอ้ ง่ายแฮง เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ ตากล้อง เนี่ย หอมปุ๊บเลย ไปแซ่บๆ กันครับเนี่ย นี่เนาะ ไปแซ่บๆ กันเลย สวัสดีครับ เอา สวัสดีพี่น้องยามมื้อแลงครับผม เมนูนำเสนอพี่น้อง ลาบปลาปาก หรือว่าปลาตะเพียน นี่ หอมขนาด ที่การทำง่ายๆ ต้นคลิปนิดนึงพี่น้อง เอาใส่กับข้าวเหนียว 10 บาท โอ้โห นี่มีน้ำต้มซุปมันพร้อมครับ ต้มซุปมัน โอ้ ใส่กับผักกระโดนคือเก่าครับ มา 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 พี่น้อง อาหารเกิดดีแล้วมื้อนี้ ลาบปลาปาก สูตรเด็ด ลาบปลาปากสูตรเด็ดเฮ็ดเองพี่น้อง ผักกระโดนอ่อน เก็บมาแต่บ้าน ทำท่าสิบ่อ่อนเนี่ย ผักกระโดนน้ำ สดเอาเลยครับ ยังทันใจ มาแล้ว ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเปรมเอาแต่เล่นอย่างเดียว
ไปเดินเล่นมา
ถามปลอมไหมน้อง แซ่บแฮง ผักกะแยง เริ่มที่น้อยแล้ว ยุบออกจั่งซี้ก็ได้ แซ่บพี่น้อง สูตรเด็ดบ่ต้องซื้อต้องหาพี่น้อง เฮ็ดเอง เก็บบักแตงมากินนะ แตงกล่องเป็นหรือบ่ ซดเอาพี่น้อง จั่งทันใจ ผักกระโดน เรื่องนี้เก็บมาแต่บ้าน แซ่บคือเก่า แต่ว่าผักกระโดนน้ำ น้ำต้มซุปมันพี่น้อง ต้มหัวมัน ต้มก้างมัน ใช้เวลากิน กินแซ่บเลยพี่น้อง จัง กินยาก เพราะว่าก้างมันหลาย เอาตัวนี้ฝากแล้ว ตัวนี้มันยังเด็ด แซ่บแฮงครับ แซ่บแบบสุดๆ เลย หอมปลาปาก ปลาปากหรือว่าปลาตะเพียนครับ สมมัว โอ้ ว่าไง ขามป้อมเนาะ สมมัว สมมัวกินเบิดไปแล้ว ได้ ค่ำนี้ยังบ่ไปนอนอยู่ ซดเอาเลยครับ ยังถึงใจ ห้อยเข้าคอกทางดังปืดๆ นั่น จ้ำยุบๆ ก็ได้พี่น้อง ครับ ตัวสื่อ คักคัก ฝนมาพี่น้อง มืดตึ๊บมาเลยพุ้น ทั้งอันนั้น นั่นเลย ตกแท้มื้อแลง เบิ่งอาการแล้ว <laughs> เอา ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ลาบปลาปาก อู้ย ใส่กับผักกระโดน แบบจุกๆ แซ่บๆ เลยนี่ เพราะว่าของธรรมชาติพี่น้อง ปลาธรรมชาติมันแซ่บ ลาบแบบฟูๆ เลย ปรุงหอมกรุบสุดยอดเลย ฝากพี่ตอนน้องไว้ มักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณ ขอบคุณคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง ผมลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าครับ สวัสดีครับ เอาไป
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย